ด้านหน้าพี่เพนคือปากคลองตลาดนะคะ พี่เพนกำลังจะพาไปท่าเรือราชินี ขึ้นจากรถไฟฟ้าใต้ดินสถานีสนามชัย ข้างหน้านู่นก็คือท่าเรือราชินี ท่าเรือราชินีคือหนึ่งในท่าเรืออัจฉริยะที่ทำในยุครัฐบาลลุงตู่นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูค่ะ พัฒนาใหม่เป็นท่าเรืออัจฉริยะ สวยมากเลยค่ะเนี่ย ดูข้างๆ
เขาไม่มีซื้อปั๊บขึ้นเรือเลยนะก่อนเขาจะได้นี่ใช่ป่ะเพราะว่านั้นหนูแนะนำลูกค้าไป ลูกค้าดูในนี่ก็ได้ในพวกตามเพจนะ รู้ว่า แล้วแต่
ซางตาครูส เขาบอกว่าให้ขึ้นไปชมวิวด้านบน อาคารท่าเรือราชินีได้เลยนะคะ อันนี้อะไรอะพฤกษ์พิมานอะไรสักอย่างนึงเนี่ย ที่เพนเคย ลงคลิปไปแล้วพฤกษ์พิมาน โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ ตรงนี้ โบสถ์ซางตาครูส ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นสะพานพุทธ เนี่ย สมาร์ทเฟอร์รี่ เรือไฟฟ้าของลุงตู่ ด้านหน้าวัดประยุรวงศาวาสนะคะ วันนี้เสียดายไม่เห็นพระอาทิตย์ตก มาอีกแล้วเรือลุงตู่ ฝั่งตรงข้ามคือวัดกัลยาณมิตรนะคะ ตรงนี้นี่โซนที่เที่ยวฝั่งธนหมดเลย มีพระอาทิตย์พระอาทิตย์